คือด้วยความเคารพจริงเมื่อวานเนี้ยคือ คุณสนธิลิ้มทองกุลไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่ด้วยความเคารพนะ คือเว็บผู้จัดการขึ้นเงาเลย
ค่ะใช่
คือเรายังคุยกันเบื้องหลังกับเมย์เรายังบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นเงานะ
ค่ะ
<laughs> ยังภาวนาบอกทีมงานอย่าเพิ่งขึ้นเงานะเว้ยเพราะว่า
ค่ะ
เอาจริงนะ มีใช่ไหมข้อมูลของผู้จัดการก็ว่าเงาอ่ะคือเงาอ่ะมันคือถ้าถามผมนะอันนี้คือมันคือพี่วันอยู่บำรุง
โอ้ ค่ะ
และประเด็นก็คือที่เขาบอกว่ามันมีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีบางคนไปขอดูรูปโป๊แตงโม
อืม อ่าใช่ค่ะ
ปรากฏว่าพอลุงสนธิเขามีข้อมูลแบบนี้อยู่เนี่ยเอาแหละจะยังไงก็ตามแต่วันนี้คุณวันอยู่บำรุงแกไลฟ์สดเลยลองเปิดภาพพี่วันแกไลฟ์สดขึ้นมาหน่อยเอาเสียงช่วงที่หนึ่งขึ้นมาก่อนแน่นอนที่สุดเห็นบอกวันนี้ตัดขาดความเคารพนับถือเลยนะ
ค่ะ
นี่นี่นี่คุณวันแกโชว์เลยเห็นไหม มันเป็นรูปแกแกบอกนี่คือรูปผมแล้วลุงสนธิก็บอกว่าอะไรนะไอ้นักการเมืองคนนี้ชอบพูดว่ามึงรู้หรือเปล่าพ่อกูคือใคร
อืม ค่ะ
วันนี้วันอยู่บำรุงบอกเอาจริงนะผมไม่เคยพูดคำนี้ใครมีคลิปว่าผมพูดคำนี้เอามาเลยมึงรู้หรือเปล่าพ่อกูคือใครขณะเดียวกันเนี่ยเหตุการณ์ครั้งนี้พี่วันแกเหมือนโกรธเลยนะแกบอกเลยว่าคุณสนธิจั่วหัวว่าลูกนักการเมืองรู้ไหมกูลูกใครแต่ทีมงาน manager ก็คือเว็บผู้จัดการเอารูปเงาผม ซึ่งแม้ไม่เอ่ยชื่อสังคมก็รู้ว่าเป็นใครและที่สำคัญคุณวานบอกโอ้โหไปเชื่อใครไม่เชื่อ
อืม
ไปเชื่อไอ้เจ้าบังแจ็คตอนนี้คดีแตงโมเกิดขึ้นใหม่ๆบังแจ็คมันไลน์มาข่มขู่ผมด้วยเอออันนี้น่าสนใจนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะฟังฟังเสียงป๋าวันเนี่ยนะทีมงานเปิดแชทในเพจของป๋าวันเขาหน่อยดิ คือมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงไหนแล้วมะพอลุงสนธิกับอาจารย์ปานเทพพูดแบบนี้คือทุกคนมันต้องกลางหมดเลย
อืม ใช่
คือถึงแม้คุณวันจะไม่เกี่ยวตามที่คุณวันอ้างเอาอย่างน้อยเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยคุณวันคุยกับแตงโมนี่หว่าเปิดแชทของวันอยู่บำรุงขึ้นมาก่อนเอาเต็มจอเลยก็ได้จากทีมงานปรากฏเพจวันอยู่บำรุงนะครับแกก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเลยบอกนี่คือแชททั้งหมดที่น้องแตงโมคุยกับผมโดยไม่มีการลบและเซ็นเซอร์รูปหมดอายุแล้วถ้าพวกคุณกู้ภาพได้เอามาเปิดเผยเลยครับคือคุณวันถึงบอกไอ้รูปที่เป็นกากบาทอะเกงบอกแล้วคุณกู้รูปมาได้ยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
ขนาดมือถือผมเนี่ยวันที่คุยกับแตงโมมันหลายปีแล้วมันยังกู้ไม่ได้เลย
ค่ะ
อ่ะหน้าสองเลยครับเปิดไล่มาเลยฮะหน้าสองหน้าสามหน้าสองหน้าสองอ่ะอันนี้ขึ้นจอมอนิเตอร์ผมหน่อยดิ หน้าสองอันนี้น่าสนใจเหมือนแตงโมเนี่ยคุณผู้ชมฮะอันนี้หน้าสองใช่ไหม หน้าสามต่อมาเลย มันจะมีตัวที่เขาคุยกันไล่มาเลยหน้าสามครับ คุณผู้ชมดูนะฮะเหมือนน้องแตงโมทักมาหาพี่วันบอกเดี๋ยวเล่าให้ฟังไอ้เนี่ยมันอาเฮียมากอย่าเพิ่งนอนนะพี่และแตงโมทำเป็นอีโมจิยกมือไหว้เหมือนแตงโมอยากจะปรึกษาอะไรเป็นการด่วนอ่ะต่อมาหน้าสี่ครับไล่มาทีละหน้าเลยเมลอนก็คือแตงโมแล้วเหมือนแตงโมกำลังปรึกษาป๋าวันบอกเดี๋ยวเล่าให้ฟังอ่ะแล้วก็ต่อมาเหมือนแตงโมโทรมาใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้รับสายแล้วป๋าวันแกก็คงอัดเสียงกลับไปหน้าต่อมาครับ นี่ฮะ ก็แสดงว่ามีการคุยกันแล้วเหมือนแตงโมจะฟ้องว่ามันมีคนหนึ่งอาเฮียมากๆทำกับแตงโมหน้าต่อมาไปพาดพิงไดไดแอนนาด้วย แล้วแตงโมก็เขียนบรรยายบอกว่าคนเดียวกันแต่ ไอ จี ใช้ชื่อปริญญา คือก่อนหน้านี้มันจะมีคนหนึ่งเหมือนไปลุกรานบรรดาดารา
อืม
จะไปขอดูพวกภาพลับ
ใช่
แล้วแตงโมเนี่ยน่าจะเป็นเหยื่อไอ้คนคนนั้นแตงโมเลยปรึกษาป๋าวันป๋าวันก็เลยบอกนี่ไงผมเอามาโชว์หน้าต่อครับ ต่อครับต่อ นี่และแต่รูปมันหมดอายุแล้วไงเมใช่ป่ะ
อืมใช่ก็เลยไม่เห็น
เออมันก็ไม่เห็นวันอยู่บำรุงก็เลยถามบอกอ้าวแล้วคุณไปกู้ภาพมาได้ไงของผมยังหมดอายุแล้วเลยอ่ะต่อมาครับ
ค่ะ
เอาทีละเฟรมเลย เนี่ยเห็นไหมฮะเอารูปดาราเก่ามาแอบอ้างเหมือนแตงโมแฉว่าไอเนี่ย
ค่ะ
ที่ปรึกษาป๋าวันเนี่ยว่าไอคนเนี้ยมันชอบเอารูปดารามาแอบอ้าง ต่อมีไหม นี่แล้วก็บอกชื่อพี่ไดพี่ไดก็โดน
อืม
กลับไปที่วันอยู่บำรุงฮะเอาเสียงก้อนที่หนึ่งขึ้นมาเปิดก่อน เหมือนกับวันนี้ขอเลิกนับถือ
อืม
คุณอาสนธิแล้วก็บอกไปเชื่อได้ยังไงไอ้บังแจ็ค ไอ้บังแจ็คตอนสมัยแรกๆมันยังส่งมาขู่ผมเลยเรื่องแตงโม ฟังเสียงวันอยู่บำรุงก้อนที่หนึ่งก่อน
แจ็คบังอุปโลกอันนี้ พี่น้องดูเงาดิ พี่น้องเห็นโปรไฟล์รูปใน Facebook ผมไหม เป็นรูปผมใส่เสื้อสวนกุหลาบแล้วชี้นิ้วอ่ะอันนี้มันคือเงารูปผม มันคือเงารูปผม มันคือเงารูปผม ถ้าอย่างนั้นที่มีคนบอกว่าเอ๊ะคุณวัน คุณสนธิลิ้มทองกุลเขายังไม่บอกเอ่ยชื่อเลยว่าคือใคร คุณวันร้อนตัวเหรอกินปูร้อนท้องเหรอคนที่จะกินปูร้อนท้องหรือร้อนตัวนั่นคือคนที่ถูกพาดพิงและคนนั้นกระทำความผิด ผมไม่ได้ร้อนตัวผมไม่ได้ร้อนท้องแต่ผมต้องชี้แจง คุณสนธิจั่วหัวไว้ว่าลูกนักการเมืองหรือนักการเมืองอะไรนักการเมืองที่มึงรู้ไหมกูรู้ใครแต่มาเพจ manager ไอ จี manager มีรูปเงาผมอะ ใครก็ตามที่ติดตามผมเห็นเงายังรู้ว่าเป็นผมอย่างเงี้ยถึงไม่เอ่ยชื่อ แต่ทำให้คนในสังคมส่วนใหญ่ส่วนมากเข้าใจว่าเป็นผมในวันอยู่บำรุงเนี่ย
คุณผู้ชมครับต่อมาเดี๋ยวเตรียมเสียงก้อนที่สองของป๋าวันรอไว้เลยนะผมเปิดอันนี้หน่อยเพราะว่าพี่วันอยู่บำรุงหรือป๋าวันที่คนเรียกกันเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไอ้บังแจ็คมันยังขู่ผมเลย ปรากฏว่าเราก็เลยไปดูข้อมูลเก่าว่าจริงหรือเปล่าว่าบังแจ็คเนี่ยมันเคยไปขู่วันอยู่บำรุงปรากฏว่าพอเราไปดูข้อมูลเก่านะฮะเออมันมีจริงๆอะเม
ค่ะ
เป็นเพจทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้มทนายตั้มเนี่ยเขาเคยโพสต์เรื่องว่าป๋าวันอยู่บำรุงเนี่ยนะฮะสมัยนั้นเป็นสสพรรคเพื่อไทยแล้วก็บอกว่าไลน์ที่บังแจ็คส่งมาขู่สสวันแล้วก็บอกลองอ่านดูนะครับจะได้พิจารณา คือก็จะตรงกันกับป๋าวันวันนี้ที่บอกว่าไอ้บังแจ็คไปเชื่อมันได้ยังไงสมัยก่อนมันยังขู่ผมเลยเปิดทีละหน้านะทีมงานขวามือไอ้ที่ไลน์ที่ของทนายตั้มเคยเอามาแฉปรากฏว่าหน้าที่หนึ่งอ่ะขวามือที่คุณผู้ชมเห็นเข้าใจว่าแจ็คกำลังส่งมาหาวันแล้วก็เอารูปที่ป๋าวันถ่ายกับแตงโมใช่ไหม
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ส่งมาหาป๋าวันเลยแล้วก็เขียนบอกตัวอย่างป๋าวัน love แตงโมแชทคุยกันยังไม่ได้เปิดเผยนะครับจุกรู อย่าลืมว่าตอนนั้นแม่ส่งมือถือแตงโมไป
ใช่
แจ็คก็เลยเปิดแล้วก็เลยเจอรูปอ้าวป๋าวันถ่ายกับแตงโม
ค่ะ อืม
ปรากฏแจ็คส่งรูปนี้มาหาป๋าวันเลย ซึ่งป๋าวันบอกมันจะขู่ผมแต่ผมไม่กลัวมึงขู่มาดิ
ค่ะ
เราก็เลยไปเออจริงเว้ยแจ็คเคยส่งมาหาป๋าวันจริงๆนี่หว่าตั้มเคยเอามาลงหน้าสองครับทีมงาน
อืม
เหมือนบอกเลย ปรากฏว่าสีเขียวๆคือป๋าเอ่อสีเขียวๆคือ ทางฝั่งของ
เอ่อทางด้านของธนาเอ้ยมันต้องเป็นป่าวันสิคะมันต้องเป็นป่าวันค่ะ
ป๋าวันป๋าวัน ป๋าวันนะฮะ คือสีเขียวต้องเป็นป๋าวัน
ใช่
บอกอยากเปิดอะไรเปิดมาเลยครับแต่ประเด็นคือตั้มเนี่ยตอนนั้นเขายังสนิทกับป๋าวัน
เขาก็เลยมาโพสต์
เขาก็เลยมาโพสต์แต่สีเขียวต้องเป็นป๋าวันนะฮะอยากเปิดเปิดอะไรมาเลยครับนี่แล้วก็เขียนว่ามีขู่ด้วยกลัวจังเลยเพราะแจ็คไปเขียนบอกว่ามันมีมากกว่านี้ผมกลัวป๋าจะไม่มีที่ยืนเราคุยกันดีๆดีกว่าปรากฏขวามือก็บอกเอ้ยมีขู่ด้วยกลัวจังขู่เอาเงินนะดิว่าอย่างนั้นดิ
ค่ะ
นี่ฮะ ปรากฏว่าต่อมาคุณผู้ชมฮะเหมือนส่งมาให้ตั้มเพื่อจะบอกว่ามีเรื่องแบบนี้แต่ตั้มกับวันเขารู้ว่าไม่ใช่มึงจะเอาเงินกลับมาตรงนี้นี่คือหลักฐานว่าเออวันนี้ที่คุณวันเขาพูดเอ้าแสดงว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ฟังเสียงคุณวันก้อนที่สองเพราะเห็นบอกว่าหลังจากนี้ใครทำให้เสียหายเขาฟ้องนะ
อืม
อ่ะฟังเสียงก้อนที่สองหน่อย
ไปขอภาพโป๊เปลือยจากน้องแตงโม ผมถามว่าผมจะเอามาทำเพื่ออะไร เอามาทำอะไร และไอ้เรื่องเนี้ย ตอนน้องแตงโมเกิดเหตุใหม่ๆเนี่ย ไอ้บังแจ็คเคยมาขู่ผมผมบอกอยากเปิดเปิดไปเลยพี่หนุ่มกรรชัยก็ทราบเรื่องนี้ ไปออกโหนกระแสกับผมนะครับคุณสนธิเอาเรื่องนี้มาคุยกันถ้ามีเปิดมาเลย โทรศัพท์ผมนี่นะรหัสผมเนี่ยคุณนานารู้ ข้อความที่ผมคุยน้องแตงโมยังอยู่นะบอกว่ามีเรื่องปรึกษานู่นนี่นั่น แล้วก็อันนั้นผมผมไม่ได้แคปมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งลงให้ดูในในใน Facebook ก็ได้เออแล้วก็ผ่านมาวันที่เก้ามั้งพฤษภานะปีสองพันยี่สิบเอ็ดน่ะ เดี๋ยวหนูโทรหานะคะเวลาสักตีหนึ่งนะพี่เสร็จงานพี่นอนยังแล้วผมก็คุยอะไรกับน้องผมจำไม่ได้
ทั้งหมดนี้พักสักครู่ยังไม่จบนะฮะล่าสุดวันนี้ เราก็ได้ฟังอาจารย์ปานเทพชี้แจงเรื่องกรณีคลิป
ค่ะ น้องอลิส
เอออลิสอลิสคุณวันอยู่บำรุงเนี่ยเขากางแชทแล้วจะเห็นว่าแตงโมพูดถึงเรื่องของคุณไดไดอาน่าก็เจอวันนี้เราไปเจอคุณไดไดอาน่าเป็นยังไงบ้างครับเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ คุณไดไดอาน่าค่ะที่บอกว่าเจอเคสเดียวกับน้องแตงโมเนี่ยนะคะคุณไดก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงนั้นคือปีหกสี่ค่ะมีโรคจิตคุกคามนักแสดงหลายคนซึ่งรวมถึงคุณไดกับคุณแตงโมด้วยนะคะก็เลยมีการคุยกันกับน้องแตงโมบอกว่าเอ๊ะจะทำยังไงกันดีแตงโมก็เลยไปปรึกษาคุณวันอยู่บำรุงก็ได้เบอร์ทนายมาซึ่งในแชทเมื่อกี้ก็จะมีการส่งโปรไฟล์ทนายให้กับน้องแตงโมด้วยแล้วคุณไดบอกว่าคุณไดอยู่ในกลุ่มทนายนี้ด้วยค่ะ
อืม อ๋อ
ลักษณะ
คือเมื่อกี้ที่เห็นภาพของป๋าวันเหมือนกับเป็นโปรไฟล์ใครสักคนคือทนาย
ใช่ คือทนายคือส่งโปรไฟล์ของทนายให้น้องแตงโมเนี่ยนะคะเป็นการแนะนำทนายซึ่งคุณไดก็บอกว่าจริงๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยโรคจิตที่ทักข้อความมาหาคุณไดกับน้องแตงโมเพื่อขอซื้อกางเกงในหลังจากนั้นเขาก็เลยมีการทำงานร่วมกับทนายกับตำรวจจนจับกุมคนร้ายได้ในที่สุดเนี่ยนะคะแล้วก็เห็นบอกว่าแตงโมเคยแสดงละครร่วมกันเคยคุยกันอยู่บ้างส่วนคุณวันอยู่บำรุงคุณไดไม่เคยคุยค่ะแต่วันนี้เนี่ยคุณวันโทรมาหาคุณไดเหมือนกัน
อ๋อ อืม
เพื่อจะขอโทษเพราะว่าโพสต์แชทเนี่ยมันไม่มีการเบลอชื่อทำให้ถูกพาดพิงภายในแชทก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางด้านของน้องแตงโมกับคุณไดเนี่ยนะคะซึ่งคุณไดเองก็พูดว่าในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ในวงการของคุณแตงโมก็มองว่าต้องให้ความยุติธรรมการทำงานและหาความจริงให้แตงโมให้ได้แต่ก็อยากให้คุณแตงโมจากไปด้วยจิตที่สงบเพราะตอนมีชีวิตอยู่ก็มีข่าวทำให้วุ่นวายจนเสียชีวิตไปแล้วก็ยังวุ่นวายอีกก็เลยรู้สึกสงสารค่ะ
อ๋อ
จะมีพี่คนนึงไปเล่าให้โมฟังค่ะแล้วโมก็เลยไลน์มาหาบอกว่าเฮ้ยพี่พี่โดนโดนอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมแล้วเราก็เลยรวมตัวกันว่าเออเดี๋ยวเรามาจัดการคนนี้ด้วยกันค่ะ ก็เขาก็จะส่งข้อความมาหาไม่ว่าจะเป็นใน ดี เอ็ม ใน inbox ว่าเอ่อขอซื้อกางเกงใน ให้ถ่ายรูปกางเกงในมาให้ดูหน่อยแล้วก็จะโอนเงินให้อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะโมก็ไปคุยกับพี่วันแล้วพี่วันเนี่ยก็ หาทนายมาให้ค่ะซึ่ง คุณทนายเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มที่เราอยู่เหมือนกันในกลุ่มมันก็จะมีทนายแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานร่วมกันเพื่อเก็บหลักฐานในการที่จะตามให้เจอว่าคนเนี้ยมันคือใครเพราะว่าเขาไม่ได้ทำกับแค่เราหรือว่าโมแต่ว่าเขาทำอย่างเงี้ยกับนักแสดงในวงการเยอะมากอะค่ะสุดท้ายจับได้ค่ะก็คือถ้าถ้าดูอะค่ะในลิงก์ข่าวก็คือสุดท้ายจับได้ค่ะตอนนี้น่าจะอยู่ในเรือนจำค่ะณตอนนั้นไม่เคยคุยค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะพี่วันเพิ่งโทรมาค่ะ โทรมาขอโทษเพราะว่าคือตัวพี่เขาเองก็อาจจะถูกกล่าวหาในหลายๆเรื่องและพี่เขาก็โพสต์ลงไปโดยที่เขาไม่ได้เบลอชื่อเราเพราะเขารู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเพราะมันเป็นการเปิดให้เห็นถึงความบริสุทธิ์บริสุทธิ์ใจของทุกฝ่ายพี่เขาก็เลยโทรมาว่าเออขอโทษด้วยที่ทำให้ถูกพาดพิงให้เป็นประเด็นเพราะว่าตัวเขาเองก็แบบเหมือนไม่ไม่ได้อยากเบลออะไรเพราะว่าถ้าเบลอไปคนก็จะถามอีกว่าเบลอชื่อใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่มีอะไรเลยค่ะมันเป็นเรื่องของปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะค่ะซึ่งไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับโมค่ะมองสองแบบนะคะถ้าให้มองในมุมของความยุติธรรม ต้องให้ความยุติธรรมทำงานและหาความจริงออกมาให้น้องให้ได้ แต่ในอีกมุมนึงอะค่ะเราเราสูญเสียน้องไปแล้วอะค่ะแล้วบางเรื่อง แค่มีความรู้สึกว่าอยากให้ อยากให้จิตของน้องได้ไปในที่ที่สงบ คือรู้สึกว่า ตอนน้องอยู่อ่ะก็มีแต่ข่าวน้องให้น้องได้วุ่นวายอะค่ะ น้องไม่อยู่ ก็ยังคงมีอะไรให้เขา วุ่นวายอีกค่ะสงสาร
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกพอคืออย่างนี้มันก็เอาแหละคือถามว่ามันมันสำคัญไหมก็สำคัญแหละที่ทางด้านของเครือผู้จัดการเขานำเสนอว่ามันมีคนไปขอดูรูปโป๊แตงโม
ค่ะ อืม ค่ะ
คำถามคือไอ้หมอนั่นเนี่ยคือใครซึ่งวันนี้คุณวันอยู่บำรุงเนี่ยขึ้นเพจคุณวันอยู่หน่อยก็ได้นะฮะเพราะว่าคุณวันเองเนี่ยนอกจากแกจะไลฟ์สดชี้แจงจริงๆวันนี้น้องบีชมพูนุชก็โทรไปถามบอกคุณวัน
อืม ค่ะ อืม
แน่ใจนะเดี๋ยวเกิดบ้านพระอาทิตย์เขาเปิดขึ้นมาเดี๋ยวจะมีเงิบกันมาตอนหลังเนี่ยนะคุณวันบอกเอาจริงผมจะไปขอคลิปทำไมผมนั่งดู
ค่ะ
OnlyFans ดีกว่า
อืม ๆ
แต่ว่าผมไม่ได้ดูนะใช่ไหมเพราะว่าเอาจริงเนี่ยคือ
ค่ะ
OnlyFans มันก็มีใช่ไหมเดี๋ยวนี้ขายไอ้ภาพโป๊อะไรกันเนี่ย
อืม ค่ะ
ต่อมาคุณวันก็ชี้แจง อีกเหมือนกันหน้าที่สองเขาบอกว่าภาพที่แตงโมส่งมาในแชทอันนี้นานแล้วผมจึงเปิดดูไม่ได้คาดว่าเนื้อหาเกี่ยวกับแตงโมถูกแบล็กเมลแล้วก็ผมก็เลยแนะนำทนายอ่านนี้ตรงกับไดแล้วเพราะเมื่อกี้คุณไดก็ยืนยันว่ามันเป็นเรื่องทนายคุยกันสุดท้ายก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีการไปขอภาพลับอะไรของแตงโมด้วยและ นี่ฮะ วันอยู่บำรุงบอกบังแจ็คทักมาหาผมช่วงที่แตงโมเสียใหม่ๆอ้างว่ามีคลิปลับที่ผมคุยกับแตงโมหากเปิดแล้วตัวผมต้องจมแผ่นดินแน่ผมจึงท้าให้เปิดเลยสุดท้ายบังแจ็คหายไปเลยหลังจากนั้น
อืม ค่ะ
เห็นไหมฮะ